เลี้ยวจากป้อมยามเข้ามาซ้ายมือซอยแรกครับ บ้านนี้จะเป็น หลังสุดท้ายเลย บ้านหลังสุดท้าย บ้านหลังสุดท้ายครับ พื้นที่หกสิบตารางวาต่อเติมด้านข้างออกไป ประตูรั้วนี่เป็นออโต้นะครับ บ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับสิบสี่ นี่เข้ามาก็ อันนี้เป็นห้องรับแขกมีแอร์นะครับ แอร์หนึ่งตัวห้องรับแขก แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนสองห้อง สองห้องนะครับมี กล้องวงจรปิดเรียบร้อย มีแอร์นะฮะแอร์มิซู แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ built-in เฟอร์นิเจอร์ built-in ออกมาก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง ห้องหนึ่งก็มีแอร์ มีแอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่น STIEBEL ELTRON อย่างดีครับ มีลิ้นชักมีอะไร อ่างล้างหน้าอย่างดี ออกมานี่เป็นประตูสไลด์แล้วก็เป็นครัวตรงนี้เป็นครัว เป็นครัว มีเครื่องดูดอากาศมี เตา แก๊สนะฮะ อ่างล้างจานตู้เก็บของ ออกไปทางนี้ก็จะเป็น ห้องซักล้างห้องซักผ้า มีก๊อกน้ำมีอะไร ตรงนู้นก็เป็นห้อง เก็บของจะให้เป็นห้องแม่บ้านก็ได้ ตรงนี้นะอีกห้องหนึ่งจะไม่มีแอร์ นะแล้วก็ด้านข้างที่เดินมาก็จะเป็น condensing นะ ก็คือบ้านหลังนู้นนี่มีแอร์ อันนี้เป็นส่วนที่ต่อเติม เป็นส่วนที่ต่อเติมห้องห้องที่ต่อเติม ห้องต่อเติม
เพราะมันออกบน
มีครัว
ลอตเตอรี่ก็ได้แต่ล่าง
มีครัว มีเตาไฟฟ้า อันนี้เป็นห้องห้องห้องน้ำห้องน้ำ ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีพัดลมดูดอากาศมีซู แล้วก็ห้องนี้ก็เป็นห้องนอน ก็มีแอร์หนึ่งตัว ครับมีแอร์ อันนี้แอร์กรียี่ห้อกรี แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำ สไตล์คล้ายๆกับห้องเมื่อกี้นะ มีพัดลมดูดอากาศมีอะไร พร้อม ตรงนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in เฟอร์นิเจอร์ built-in ชน เพดานเลย ทำไว้ ดีมากๆครับดีมากๆ
ผู้ใหญ่เอา ต้องรู้ว่าอยู่คนเดียวจะอยู่ แต่ตอนนี้ลูกเขยเนี่ยเป็นผู้ใหญ่
เออด้านข้างออกมา นี่มีกล้องวงจรปิดข้างหน้าบ้านสามตัว สามตัวแล้วก็ ด้านหน้านี่เป็นแท้งน้ำเพราะฉะนั้นนี่ไม่มีใครมายุ่งกับเรา ลมเข้าสบาย จอดรถตรงนี้ได้อีก ห้าหกคันเลยสบายสบายข้างนอกก็มีปั๊ม ถังเก็บน้ำมีเครื่องกรองมีเรซิน อย่างดีเลย แล้วก็ตรงนี้ก็พื้นที่ด้านข้างบ้านก็ มีอีกหน่อยสำหรับ กรอง condensing สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ